ก็จะได้รางวัลแบบนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งก็มีการนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยการสร้างสถานการณ์ว่าถ้าผู้เรียนนะคะทำงานที่ได้รับมอบหมายจำนวนเท่านี้เท่านี้จะได้รางวัลเป็นอย่างนี้อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็ในส่วนขององค์ประกอบนะคะของแนวคิด Gamification นะคะจะมีอยู่ สาม ส่วนก็คือกลไกนะคะกลไกอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนไปก็คือว่าเราจะมีการกำหนดรางวัลนะคะให้กับผู้เรียน มีการกำหนดระดับชั้นว่าผู้เรียนที่ทำงานส่งจำนวนเท่านี้จะเป็นนักเรียนลำดับที่เท่านี้เท่านี้ในห้องนะคะ แล้วก็มีการให้คะแนนเป็นคะแนนสะสมนะคะ และเมื่อคะแนนสะสมได้ถึงเป้าที่กำหนดก็จะมีการให้รางวัลนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเมื่อมีกลไกเกิดขึ้นนะคะ ผู้เรียนจะดำเนินการจะมีการเข้าร่วมกิจกรรมตามกลไกของเราก็จะเกิดเป็นความรู้สึกนะคะที่เราเรียกว่าพลวัตหรือ dynamic นะคะ เกิดเป็นความรู้สึกภายในของผู้เรียนที่รู้สึกว่าเขาอยากจะได้รางวัล เขาอยากจะชนะเพื่อนนะคะ แล้วก็เขาอยากจะช่วยเหลือให้เพื่อนผ่าน มาอยู่ในระดับเดียวกันกับเขา หรืออาจจะเป็นระดับที่สูงขึ้นจากเขานั่นเองนะคะ กิจกรรมที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนต้องใช้กลุ่มถึงจะสามารถบรรลุได้นะคะ จะเป็นลักษณะของงานกลุ่มนะคะ ไม่ใช่งานเดี่ยวนะคะ จากนั้นค่ะสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ สมาชิกแต่ละคนในแต่ละกลุ่ม ก็จะมีความรับผิดชอบในส่วนของตัวเองนะคะ จากนั้นค่ะในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือที่ดิฉันเลือกใช้นะคะ ก็จะใช้รูปแบบที่หลากหลายนะเพื่อไม่ให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกเบื่อนะคะ เช่น รูปแบบที่เลือกใช้ก็จะเป็นรูปแบบ Jigsaw Pre-test Post-test Design นะคะ ก็คือใช้กลุ่มทดลองหนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็มีการให้แบบสอบถามก่อนและหลังเรียนนั่นเองค่ะ ในส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วน คือเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็คือแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยบูรณาการแนวคิด Gamification และการเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะจำนวน สี่ แผนนะคะ และก็เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล ดิฉันใช้เป็นแบบวัดแรงจูงใจในการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ จากนั้นนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ดิฉันทำการเก็บข้อมูลก่อนเรียน โดยการให้นักเรียนนะคะทำแบบสอบถามแบบวัดแรงจูงใจนะคะเพื่อเก็บเป็นข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบนะคะ จากนั้นค่ะก็ดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ จากนั้นค่ะเมื่อสอนเสร็จนะคะ ดิฉันได้จะทำการเก็บข้อมูลหลังเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยใช้แบบวัดแรงจูงใจนะคะ